ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่เป็นยุคน้ำแข็งพี่ฝน
ที่นี่อากาศหนาวมากเลย ทำยังไงดี ถ้าเราอยู่ตรงนี้ไปแล้วก็มีหวังน่าจะไม่รอดนะ
ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นต้องหาทางเอาชีวิตรอดในคืนที่หนึ่งให้ได้ก่อนนะ
แต่ว่าที่นี่พี่ฝนยังมองไม่เห็นต้นไม้เลย
แต่พี่เอกมองเห็นคุณกระต่ายนะพี่ฝนนะ
กระต่ายเหรอ
ใช่มีคุณกระต่ายกระโดดไปกระโดดมาแสดงว่าจะต้องมีต้นหญ้าหรือต้นไม้อยู่บ้าง
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องออกตามหาต้นไม้กันแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมมีแต่ก้อนน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยแบบนี้เนี่ย
ก้อนน้ำแข็งทั้งนั้นเลย แล้วก็นี่ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว
นี่เราวิ่งบนทะเลสาบได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ เร็วเข้าเร็วเข้ามาทางนี้เร็ว
ไปทางไหนอะ
ตรงไปตามแม่น้ำ
แต่พี่เอกคิดว่าเราควรขึ้นไปข้างบนภูเขาสูงๆนะ
บนภูเขาสูงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถ้าเราอยู่ในแม่น้ำเราก็มองไม่เห็นนะดิ
แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปบนภูเขาสูงอากาศก็จะหายใจไม่ออกนะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนเราจะขึ้นไปแค่แป๊บเดียวเพื่อมองลงมาข้างล่างว่าตรงไหนมีต้นไม้บ้างไง
แล้วจะขึ้นไปบนภูเขาฝั่งไหนนะ
ต้องมองหาดูแล้วล่ะ
ที่นี่มีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย
ตรงนั้นน่าจะสูงพอนะเรารีบวิ่งขึ้นไปเลยดีกว่าพี่ฝนระวังตกลงมาด้วย
แถวนี้ลื่นชะมัดเลย
ระวังด้วยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในดินแดนน้ำแข็ง
เราจะมีพื้นดินไว้สำหรับปลูกพืชหรือเปล่า
นี่ไงเจอแล้วนี่มีก้อนดินแล้วก็มีก้อนหินด้วย
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นรอดแล้วพวกเรา
เดี๋ยวก่อนตรงนี้ยังสูงไม่พอมองไม่เห็นอะไรเลยมีภูเขาอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
ภูเขาสูงมาก ไปไม่ไหวแน่นอนเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนจะมองเห็นต้นไม้พี่ฝนนั่นไงต้นไม้
ไหนอะ
พี่เห็นอยู่ตรงมุมนั่นไงตรงก้อนน้ำแข็งสูงๆที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกนำไปได้เลย เดี๋ยวพี่ฝนจะตามไป
เมื่อกี้มองเห็นอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอลองขึ้นไปอยู่บนภูเขาลูกนั้นละกันเพราะว่าตรงเนี้ยมองเห็นดินเยอะ
ถ้าอย่างนั้นระหว่างทางพี่ฝนจะเก็บก้อนดินไปด้วยนะ
แย่แล้วกำลังจะมืดนะ
ยังตามหาต้นไม้ไม่เจอเลย
จริงด้วยต้นไม้อยู่ตรงไหนกันนะ
ถ้าตามหาต้นไม้ไม่เจอแบบนี้แล้วก็เราจะสร้างโต๊ะคราฟไม่ได้นะ
ใช่ทำอะไรต่อก็ไม่ได้ตอนนี้ต้องรีบขุดก้อนดินออกไปก่อนแล้วพี่ฝน
ขุดก้อนดินลงไปทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมีซอมบี้กับสเกลตันเต็มไปหมดไงล่ะ
จริงด้วย เราจะต้องทำบ้านเริ่มต้นก่อนจะได้มีชีวิตรอดต่อไปในคืนที่หนึ่ง
ใช่ตอนนี้เรามีที่อยู่อาศัยชั่วคราวแล้วและที่สำคัญคือจะต้องเปิดช่องเอาไว้เพื่อมองออกไปข้างนอกด้วย เดี๋ยวก่อนนั่นทุบก้อนหินทำไม
ก็จะได้เก็บก้อนหินเอาไว้ใช้ไง
แต่ว่าถ้าเราไม่มีที่ขุด ทุบไปก็เท่านั้นพี่ฝน
จริงเหรอ
ใช่แล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ใครยิงธนูมาเนี่ย
ใครกันนะไม่มีใครนี่นา
จริงด้วยหรือว่าคุณสเกลตันอยู่แถวนี้
นั่นไงเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ข้างหลังต่างหาก
นี่ไงก็บอกว่าอยู่นี่ไง
แย่แล้วเราขุดโพรงไว้กว้างเกินไป เขาเลยเกิดอยู่ข้างหลังเราได้นะ
ทำยังไงดีเราจะต้องออกไปจากที่นี่นะ
ออกไม่ได้เดี๋ยวต้องอุดไว้ก่อนแบบนี้ แค่นี้เขาก็ยืนไม่ได้แล้วเขาก็จะไม่เกิด
แต่ว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย
แย่แล้วตอนนี้พลังงานของพวกเรากำลังจะหมดนะพี่ฝน
พลังงานลดลงไปอย่างเยอะเลย
เหลือไว้แค่นี้ก็พอนะ แค่นี้ก็คงพอมองเห็นข้างนอกแล้วล่ะ ดูสิลูกธนูปักอยู่เต็มไปหมดเลย พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
ทำหน้าต่างไงจะได้มองเห็นด้านนอกมีแสงสว่างเข้ามาบ้าง
อย่าเปิดเยอะนั่นไงเขาลงมาแล้วเห็นเปล่า
เขามองไม่เห็นเรา
เขาลงมาแต่เขาเข้าไม่ได้
เขามองไม่เห็นเราหรอกนะ
เช้าแล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย
เช้าพอดีนั่นไงเขาอยู่ข้างนอกบ้านน่ะ
นั่นไงเขากำลังไหม้อยู่เดี๋ยวรอให้เขาหายไปก่อนแล้วเราค่อยออกไปดีกว่า ไปกันเถอะพี่ฝน
ปลอดภัยแล้วใช่หรือเปล่า
เขาหายไปแล้วออกไปเลยปลอดภัยแน่นอน 100%
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเจออะไรบางอย่างด้วยนะ
ข้างหลัง creeper
คีปเปอร์เหรอ
รีบวิ่งเร็วเข้า
แย่แล้วทำยังไงดีฝั่งนี้ไม่เจอต้นไม้ด้วย
ต้นไม้ก็ไม่เจอเจอ creeper เจอ skeleton เต็มไปหมดเลยที่สำคัญตอนนี้ พลังงานพวกเราเหลือนิดเดียวแล้ว
แล้วเราจะไปฝั่งไหนตกลงพี่เอกเจอต้นไม้ที่ไหนกันแน่
ประมาณแถวแถวปลายเกาะนี่แหละพี่ฝน ทางนี้ทางนี้ ต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย
มีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว นี่ไงต้นไม้
ไหน
เจอแล้วเจอหนึ่งต้นแล้ว
ดีใจจังเลย
พวกเรารอดแล้วพี่ฝน
ในที่สุดก็เจอต้นไม้ต้นไม้สูงด้วย
เร็วช่วยกันตัดต้นไม้แล้วเดี๋ยวก็ปลูกขึ้นมาต่อเลยนะ
ปลูกทดแทนเร็วเข้าพี่ฝนเตรียมก้อนดินลงมาอย่างเยอะเลย
ใช่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกข้างล่างนี่ก็พื้นดินเหมือนกัน ตัดได้แล้ว มีไม้แล้วพวกเรารอดแน่นอน
คราวนี้เราจะทำโต๊ะคราฟได้
คืนแรกที่หาต้นไม้ไม่เจอนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่มีต้นไม้หล่นลงมาเลย
เรายังไม่ได้ตัดใบไม้ออกไปไง
ถ้าอย่างนั้นฝากพี่ฝนตัดใบไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ลงไปทีนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการปลูกทดแทนลงไปก็แล้วกัน
แล้วพี่เอกก็จะสร้างโต๊ะคราฟขึ้นมาแบบนี้
สร้างโต๊ะคราฟไว้ก่อน
นี่พอทำการสร้างโต๊ะคราฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสร้างที่ขุดก้อนหิน เดี๋ยวพี่เอกจะคราฟที่ขุดก้อนหินมาก่อน
มีไม้เพียงพอหรือเปล่า
พอได้อยู่พี่ฝน นี่แล้วก็ทำที่ขุดก้อนหินขึ้นไปแบบนี้ เดี๋ยวพี่เอกจะขุดก้อนหินแล้วก็ทำเตานะ
จริงด้วยถ้าเรามีเตาแล้วก็เราจะสามารถจับปลามาเป็นอาหารได้นะ
แต่ว่าปลาที่อยู่ในน้ำแข็งนี่พี่เอกมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะขุดเหมืองไว้ก่อน แล้วก็นี่พี่ฝน พี่ฝนลองไปหาอาหารแถวนี้ดูก่อนนะ
ได้เลยได้เลย
ตรงนี้ทำเป็นเหมืองแล้วก็เป็นที่หลบภัยก่อนดีกว่า
เราจะต้องมีก้อนหินด้วยนะ
นี่ไงตอนนี้พี่เอกขุดก้อนหินมาได้แล้ว
เราจะได้ทำเตาเผาได้
ใช่พี่เอกจะเริ่มทำจากเตาเผา
ไม่ใช่สิเตาอบต่างหาก
เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ จะต้องทำเครื่องมือที่ทำจากหินด้วย เพราะว่าเครื่องมือที่ทำจากหินนั้น สามารถขุดได้ดีกว่า พี่ฝนระวังตัวด้วยนะ
ตอนนี้กำลังจะออกไปตามหาอาหาร
แล้วพี่เอกก็สามารถคราฟเตาเผาได้แล้ว
มีเตาอบแล้วเหรอ
แต่ว่าเรายังไม่มีอาหารเนี่ยสิ พี่ฝนปลูกต้นไม้ไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อกี้นี้มีต้นไม้หล่นลงมา พอที่จะปลูกต้นไม้ทดแทนได้
ใช่แล้ว ถึงหล่นลงมาแค่ต้นเดียวก็พอแล้ว นี่หล่นลงมาตั้ง3ต้นเลยเหรอ
ใช่ก็เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ไง
แบบนี้สบายเลย
คราวนี้เราก็จะสามารถอยู่รอดได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะย้ายของทั้งหมดเข้าไปไว้ในถ้ำนั้นก่อนนะ แล้วก็จะได้สร้างประตูปิดเอาไว้ แต่ตอนนี้เราไม่มีไฟเลยนะ ต้องไปตามหาไฟกันแล้วล่ะพี่ฝน
ตามหาไฟอย่างนั้นเหรอ
ตามหาถ่านน่ะ
แถวนี้ถ้ามีลาวาก็ดีเหมือนกันนะ
ก็น่าจะใช่นะ แต่ว่าต้องตามหาถ่านหรือไม่ก็เหล็กมาก่อน
ถ่านเราอาจจะต้องขุดลงไปที่ชั้นใต้ดินน่ะ
นี่ขุดลงมาต้องเยอะแล้วยังไม่เจอเลย เจอแต่ก้อนหินอย่างเดียว หรือว่าแถบนี้จะไม่มีถ่าน
ไม่มีถ่านได้ยังไงเป็นภูเขาไม่ใช่เหรอ
เป็นภูเขาไง แต่เป็นภูเขาน้ำแข็ง โอกาสที่จะมีถ่านก็อาจจะไม่มีก็ได้ แล้ววิ่งไปไหนเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้พี่ฝนเจออะไรบางอย่างน่าจะเป็นเหมืองนะ
ข้างบนพี่เอกเจอถ่านอยู่ก้อนหนึ่งนะ
นี่ไงนี่ไงมีอย่างเยอะเลยพี่ฝนเจอแล้ว
จริงเหรอ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ตกน้ำ มีถ่านอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนจะทำการขุดเข้าไปแล้วก็เก็บถ่านมาให้ก็แล้วกัน
หลบหน่อยพี่ฝน พี่ฝนไม่มีที่ขุด พี่ฝนก็จะไม่ได้ถ่าน อ้าว
นี่ไงพี่ฝนสร้างไว้แล้ว
ทำไว้ตอนไหนเนี่ยที่คราฟเนี่ย
ที่ครับก็เมื่อกี้นี้พี่เอกส่งให้มาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ขุดถ่านไว้ให้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
คราวนี้เราก็รอดแล้วล่ะอยู่ได้อย่างแน่นอนปลอดภัย
แบบนี้ตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
พี่ฝนคิดว่าแล้วน่าจะย้ายบ้านมาอยู่ฝั่งนี้มากกว่านะ
ตรงนี้เหรอ ต้นไม้โตแล้วพี่ฝน
ใช่ต้นไม้เจริญเติบโตเดี๋ยวคราวนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เจริญงอกงามต่อไปเรานำไปปลูกไว้ที่อื่นดีไหมอะ
พี่ฝนปลูกไว้ด้านหลังดีกว่า ตรงนี้เพจจะทำบ้าน
ทำบ้านสร้างไว้แถวนี้เหรอ
ใช่ จะสร้างบ้านไว้ตรงนี้ แล้วก็เหมืองก็จะอยู่ตรงฝั่งตรงข้าม ตัดต้นไม้ไปเลยนะ เดี๋ยวก่อน ปักไฟไว้ก่อนดีกว่า ปักไฟไว้ทั่วๆ เวลาเดินจะได้สว่างช่วงกลางคืน ตรงนี้ด้วย
สร้างประตูบ้านแล้วเหรอ
ประตูนี้พี่เอกกะว่าช่วงกลางคืนจะเข้ามานอนพัก แต่คิดว่าตอนนี้เราทำบ้านได้แล้วเพราะว่าต้นไม้เยอะขนาดนี้ ก้อนหินที่ขุดมาเอามาทำพื้นบ้านก่อน จะเป็นบ้านหลังเล็กก่อนนะพี่ฝน
ใช่เราอาจจะต้องสร้างบ้านหลังเล็กเพราะว่าเรามีทรัพยากรน้อยเกินไป
ใช่แล้ว นี่ไง เราจะไม่ได้ยืนอยู่บนสโนว์นะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ก้อนหินเป็นพื้นน่าจะอบอุ่นกว่า
แล้วก็จะต้องมีเตาอบไว้ในบ้านด้วย
เดี๋ยวเพจจะไปย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่นี่เอง ข้างๆใช้ไม้แล้วกัน ต่อขึ้นไปแบบนี้
มีไม้พอเหรอ
น่าจะมีพอสร้าง เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน บ้านอาจจะหลังเล็กไปหน่อย แต่เดี๋ยวอยู่ไปก่อนแล้วค่อยอัปเกรดแล้วกันนะ
บ้านหลังเล็กเกินไปหรือเปล่าเราเข้าไปอยู่ข้างในเหมืองก่อนก็ได้นะ
แต่ว่าในเหมืองนะไม่เหมือนด้านนอกนะพี่ฝน เรามองไม่เห็นนะ
จริงด้วยในเหมืองไม่มีหน้าต่าง
ถ้าอย่างนั้นเราก็เพจจะวางอุปกรณ์ที่คราฟไว้ทั้งหมดไว้ที่นี่
สร้างกล่องแล้วเหรอ
สร้างกล่องแล้ว แล้วก็โต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้ก่อน
จริงด้วยเรามีโต๊ะครับเราสามารถสร้างได้ทุกอย่างนี่นะ
แล้วก็ตอนนี้เพจจะทำหน้าต่าง โดยใช้ไม้สติ๊กมารวมกันแบบนี้
หน้าต่างไม้เหรอ
หน้าต่างเพจจะสร้างเป็นหน้าต่างโดยใช้รั้ว สำหรับการสร้างรั้ว เราก็เลือกเป็นรั้วแบบนี้ขึ้นมาได้เลย
จริงด้วยถ้าเป็นรั้วแล้วก็จะไม่มีอันตรายที่เข้ามาในบ้านอย่างแน่นอนแหละ
ใช่แล้ว คุณสเกลตันก็จะยิงธนูเข้ามาไม่ได้ เรียบร้อยแล้ว
ปลอดภัยแล้วล่ะคราวนี้เราก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยในดินแดนน้ำแข็งได้1 วัน
แถมสว่างด้วยนะ ไม่มี monster เลยพี่ฝน
ใช่เราออกไปดูด้านนอกบ้านกันดีกว่าว่าเราจะสามารถอยู่อาศัยแล้วก็เดินทางไปทางไหนต่อได้อีกนะ
นั่นน่ะสิ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ว่าเราจะอยู่รอดไปได้กี่วัน